สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำขนมถ้วยฟูจีนที่ใส่มันเทศนะคะ ส่วนผสมมีดังนี้ วันนี้จัดทำให้แบบนี้นะคะ จะดูแล้วเข้าใจง่ายนะคะ จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ เราทำคลิปคนเดียวบางครั้งมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คนแก่ทำคลิปคนเดียวเนาะ <laughs> อยากจัดทำในสิ่งที่เราพอทำได้ลงมาใน YouTube แล้วก็ให้ทุกท่านได้ชมด้วยความสนุก แล้วให้คนที่อยากจะทำให้คนที่เขาอยากจะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ในความหมายอ่ะ อยากจะให้เขาเข้าใจได้ง่ายๆ ขนมถ้วยฟูจีนหรือฮวกกล้วยส่วนผสมนะคะ วันนี้เรามีมันเทศอยู่หน่อย เราก็จะเอามันเทศมาใส่เข้าไปด้วยนะ แต่จะทำเป็นสองสีก็คงจะสวยดีไม่หยอก เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะ มีตามนี้นะคะ เราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้ากับแป้งสาลีนะคะ มีแป้งข้าวเจ้า มีแป้งสาลี มีน้ำตาล มียีสต์ มีเกลือป่น มะนาวนิดนึง แล้วก็มันเทศ แล้วก็กะทิ จังหวะทานเจนะคะ ช่วงนี้ก็เลยจะเป็นกะทิ หรือท่านใดจะใช้เป็นนมก็ได้ ใช้เป็นนมก็ได้ค่ะ แป้งข้าวเจ้า 120 กรัม แป้งสาลีครึ่งเดียว ของข้าวเจ้าก็คือ 60 กรัมนะคะ แล้วก็มีน้ำกะทิ หรือนมก็ได้นะคะ 240 กรัม ส่วนน้ำตาลก็อยู่ที่เราชอบละค่ะ ว่าหวานหรือเปล่า หวานมากหวานน้อยก็จัดไปของเราใช้เพียง 100 กรัม เพราะเราจะไม่ทานหวาน มียีสต์ช้อนครึ่งก็ 3 กรัม ยีสต์ 3 กรัม น้ำตาล 2 หยิบมือ มะนาว 1 ซีก แล้วก็เนื้อมันเทศนี้ ยีผ่านกระชอนก่อนนะคะ เอาเนื้อเขายีผ่านกระชอน เราจะไม่มีซัง เนื้อเขาจะออกมาละเอียดละเอียด แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็มีชามผสม มีน้ำกะทิ น้ำตาลทราย แป้งสาลี แป้งสาลีตัวนี้ใช้จากแป้งสาลีของซาลาเปากิเลนเหลืองนะ เพื่อนมีบัว คุณมีบัวแดง คุณจะใช้บัวแดงก็ได้ค่ะ แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น น้ำตาล ยีสต์ มะนาว มันเทศ เนื้อมันเทศ สีม่วงก็ได้ สีอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ตามนี้ค่ะ ได้เท่านี้ มีเท่านี้ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างเข้าไป ใส่ทุกอย่างอยู่ในชามผสมเลยค่ะ เพื่อนๆ ไม่ต้องร่อน ไม่ต้องอะไร ใช้ได้เลย อันนี้วันนี้อยากจะทำเป็นสองสี เอาแยกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแบ่งแป้งออกมาคลุกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทุกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ยีสต์เอยน้ำตาลเอยใส่ลงไปให้หมด ผสมให้เข้ากันดีค่ะ ท่านใดที่ใช้กะทิอย่างเรานะ มันเป็นกะทิสดนะ เวลาก้นกระป๋องนะคะ ก้นชามที่เรากรองมาเนี่ยต้องระวังนะคะ เวลาเราจะรินลงไปก็จะมีดำๆเนี่ยมันจะสากคอนะคะ ท่านผู้ชมต้องระวังนะคะ เนี่ยดำๆเนี่ย เสร็จแล้วพอกันเข้ากันดีแล้วใส่มะนาวนิดนึง ซีกหนึ่งนี่ไม่หมดก็ได้ค่ะ ขอให้มีบ้าง เท่านี้เอง ไม่ทำให้เปรี้ยวนะคะ แต่จะทำให้ฟูขึ้นสวย จะทำให้ขนมเราขึ้นสวยขึ้นฟูสวยค่ะ เอาละเท่านี้ได้แล้วค่ะ ปิดฝาพักไว้ก่อน เราพักแป้งไว้1 ชั่วโมงเนี่ย1 ชั่วโมงผ่านไปมาดูก่อนนะคะ ได้อย่างนี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ กะอย่างละครึ่ง นี่เราจะมาตักหยอดเลยนะคะ เตาก็ต้มน้ำไว้ค่ะ ใส่น้ำในรังนึ่งเนี่ย ใส่น้ำในหม้อนึ่งเยอะหน่อย เปิดไฟรอเลยค่ะ หอมจัง เรียงใส่ซึ้งไว้เลยค่ะ เดี๋ยวน้ำเดือดจัดๆแล้วเราก็ยกขึ้นไปนึ่งนะคะ ตั้งห่างกันสักนิด เดี๋ยวเรามาดูตอนขนมสุกนะคะ ลองชิมดูนะคะ เป็นแบบกะทิสด ช่วงจังหวะที่เราไม่ทานเจเราจะเปลี่ยนจากกะทิเป็นนมก็ได้ หรือจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย หวานหน่อยๆ อร่อยมากอะค่ะ มีความสุขตลอดเทศกาลกินเจนะคะ สวัสดีค่ะ